เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง กอบกู้ศาสนาด้วยแรงศรัทธาจากหัวใจ เมื่อเฝ้ามองถึงวิกฤตแห่งศรัทธาและความเชื่อทั้งหลาย ที่แตกระแหงแบ่งเป็นรากเหง้า แตกกอผ่าเหล่ากันไปอย่างมากมาย ศรัทธาความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ได้กลายพันธุ์แล้วแปรสภาพกันไปต่างๆนานา จากแรกเริ่มที่ยึดถือเอาพระพุทธเจ้า ผู้เป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มาเป็นผู้นำเพื่อชี้หนทางสว่าง เป็นพระศาสดา เป็นบรมครูเอกผู้ประเสริฐสูงสุด จากจุดเริ่มต้นที่ยึดถือเอาพระธรรมคำสั่งสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ด้วยความทุกข์ยากแสนลำบาก นำเข้ามายึดถือและปฏิบัติตาม เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันเกษมสูงสุด จากจุดแรกเริ่มที่ยึดถือเอา พระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดี ประพฤติชอบด้วยศีลบริสุทธิ์ และจริยวัตรอันงดงาม ประกอบชอบไปด้วยธรรมอันดี นอบน้อมเข้ามาเป็นเนื้อนาบุญ เป็นที่พึ่ง เผยแผ่พระพุทธศาสนาผู้ก่อประโยชน์อย่างสูงสุด เมื่อมองภัยพิบัติของโลก แล้วหันมามองวิกฤต ของธรรม เหมือนทั้งสองกำลังเข้าสู่ยุคแห่งความหายนะเข้าไปทุกที เมื่อโลกกำลังก้าวเข้าสู่มหาภัยพิบัติอย่างไม่หยุดยั้ง ธรรมชาติกำลังเข้าบทขยี้เหยียบย่ำและห้ำหั่นล้างผลาญ ทุกๆชีวิต ที่ไร้ซึ่งคุณธรรม เพื่อปรับสมดุลชำระล้างโลกให้สะอาดและบริสุทธิ์ เพื่อเป็นฐานการรองรับ ของบุคคลผู้ซึ่งเป็นตำนาน ที่จะกอบกู้โลกและพุทธศาสนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองผาสุก เมื่อมองธรรมที่กำลังเข้าสู่ความหม่นหมอง งอนแง่นคลอนแคลนไม่มั่นคง ประดุจดังต้นโพต้นใหญ่ ที่ใกล้จะล้มเอนลงสู่พื้น จากกระแสของโลกที่ปั่นป่วน อันมาจากศีลธรรมที่กำลังเสื่อมทรามลงไปทุกขณะ กฎแห่งกรรมก็เข้ารุกราน ราวี กวาดล้างห้ำหั่น กระชากชีวิต ของเหล่ามวลหมู่สัตว์ทั้งหลาย ที่ผิดศีลผิดธรรมอันมิชอบ ให้ตายตกประดุจดั่งใบไม้ร่วง ด้วยเหตุและผลของโลกธาตุ และกฎของจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จะชำระล้างและปรับสมดุล ให้พร้อมรับกับบารมีอันยิ่งใหญ่ โลกจะต้องสะอาดและบริสุทธิ์ ธรรมจะต้องกลับมาฉายแสง เปล่งประกายไปด้วยความดีงาม ยิ่งใกล้ถึงวาระกาลเวลา ที่จักรวาลและโลกธาตุได้กำหนดไว้มากเท่าใด ภัยพิบัติจะยิ่งกระหน่ำถาโถม โอบล้อมโลกมนุษย์ จากทั่วทุกสารทิศ ทั้งดิน น้ำ ลม ไฟ ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ อริยจอมปลอมจะถูกกฎแห่งกรรม บั่นทอนให้จมหาย คนไม่ดีจะตายกันเป็นเบื่อทั่วหน้า โลกและธรรม จะรักษาและดำรงไว้ซึ่งอริยชนโดยแท้ ผู้ที่มีศรัทธาที่ถูกต้องอันเป็นสัมมาทิฏฐิโดยชอบ ประกอบไปด้วยธรรมอันดี ปล่อยให้โลกธาตุ เขาร่อนทุกสิ่งทุกอย่างให้ตกตะกอน คัดสรรเลือกเฟ้น แต่สิ่งที่ดีที่สุด ให้คงหลงเหลือเพื่อเก็บรักษาไว้ ส่วนหัวใจดวงเล็กๆของเรา จงสร้างสรรค์ศรัทธาอันชอบ แล้วประกอบซึ่งกิจอันสมควรตามเหตุแห่งกาลและเวลา อันชอบด้วยธรรมนั้นแล ตราบใดที่การชำระล้าง ยังไม่ถึงกาลที่จะสิ้นสุด ตราบใดที่คนไร้ศีลธรรมยังกลาด เกลื่อนบ้าน อยู่เต็มบ้านเมืองเช่นนี้ ตราบนั้นโลกและมนุษย์จะยังไม่หยุดพบการเผชิญ กับความหายนะนั้นไปได้ เสียงร้องจะเกลื่อนกล่น ความทุกข์ระทมจะแผ่กระจายไปทั่วทุกทิศ มนุษย์จะร่ำร้องเรียกหาที่พึ่ง จากศรัทธาที่หาไม่ได้ เมื่อใดที่หัวใจของบุคคลผู้นั้นมิได้น้อมนำซึ่งศรัทธา ด้วยความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง ไม่ไว้วางใจในพระรัตนตรัยอันประเสริฐสูงสุดนี้แล้วไซร้ พวกเขาจะไม่มีวันหาเจอ เมื่อใดที่บุคคลเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วว่า พระพุทธเจ้าประเสริฐเลิศด้วยคุณอันสูงสุด พระธรรมประเสริฐเลิศด้วยคำสอนอันยิ่ง พระสงฆ์ประเสริฐเลิศด้วยการปฏิบัติอันชอบ เมื่อนั้นแล บุคคลผู้นั้นจะเห็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุด เมื่อนั้นแล แสงสว่างแห่งปัญญาจะชี้นำหนทางที่ถูกต้องให้ดำเนิน และพลานุภาพของคุณแห่งพระรัตนตรัยนั้น จะปกป้องค้ำจุนอย่างสูงสุด ถ้าเราคิดที่จะเปลี่ยนโลก จงเริ่มต้นที่ตัวของเราก่อน เริ่มจากหัวใจดวงเล็กๆ ที่ปรารถนาดีอย่างไม่มีประมาณ เพื่อก่อให้เกิดพลังและแรงแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ก้าวไปด้วยกัน เพื่อสรรสร้างสิ่งที่ดีงาม กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่าสีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย